คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่6ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขที่ออกนะครับในงวดวันที่3นะครับ ธันวาคมพ.ศ. 2564นะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับสูตรเจาะของเรา3ตัวก็มานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สูตรเจาะในงวดวันที่3นะครับก็เด่นอยู่ที่6ที่9แล้วก็ที่5นะครับก็มานะครับผม สำหรับ9ก็มา9449นะครับแล้วก็0660นะครับ เลขที่ออกนะครับในงวดวันที่3ธันวาคมนะครับ940616นะครับ940616นะครับเดือนนี้นะครับผมก็ เป็นครั้งที่2แล้วนะครับสำหรับเดือนธันวานะครับสำหรับบางเวฟนะครับก็จะเอา94นะครับสองสปป.ลาวนะครับจะเอา94เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับ06นะครับ06นี่บนด้วยกันนะครับสำหรับสายวิ่ง6จะเข้าทั้งบนเลยเข้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเลยนะครับแอดมินก็ให้เจาะ3คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สำหรับเดือนที่แล้วนะครับเป็นเดือนของ พฤศจิกานะครับพฤศจิกาทีมงานของเรานะครับทางช่องก้อยเข้าอยู่ประมาณ12งวดนะครับติดต่อกันเลยนะครับ12งวดผิดงวดเดียวครับคืองวดวันที่3นะครับ3พฤศจิกา64นะครับเลขที่ออก679 659นะครับผิดงวดนี้นะครับ นอกนั้นเข้าหมดเลยนะครับผม FC พี่น้องนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาในเดือนพฤศจิกานี่คือออกเต็มสูบเลยนะครับเดือนหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ30ครั้งนะเดือนพฤศจิกาแนวทางออก13ครั้งนะครับประวัติศาสตร์ของหวยลาวที่ออกเยอะที่สุดนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับที่ออก13ครั้งนะครับปกติก็จะออกอยู่ประมาณ2ครั้งนะครับปกติจะออกนะครับสัปดาห์1 2ครั้งก็คือวันจันทร์นะครับแล้วก็วัน วันจันทร์วันพฤหัสนะครับสัปดาห์หนึ่งมี2ครั้ง ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนตุลานะครับวันที่20นะครับก็รวมกันก็ได้10ครั้งนะครับ สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็ได้อยู่ที่13ครั้งนะครับถ้ามี31วันแอดมินน่าว่าจะน่ามีจะประมาณ14ครั้งสูงสุดน่าจะ14ครั้งนะครับผม ก็โอเคนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้เข้าดีนะครับ สูตรของมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับผมสูตรนี้ใช้ได้ เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับสำหรับฮานอยนะครับแล้วก็หุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้นะครับใช้ได้2สูตรแล้วคือไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับไทยก็เข้านะครับผม FC พี่น้องนะครับ ในงวดวันที่นะครับ วันจันทร์ที่พฤศจิกายนนะครับที่1พฤศจิกาเลขออก9559ล่างมานะครับผมสำหรับเลขในตารางสูตรชุดวินนะครับแอดมินก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับสำหรับวันที่16นะครับวันอังคารแอดมินจับอยู่ที่5กับ7มาทั้งคู่เลย5775นะครับสำหรับวันพุธนะครับผมเลขที่ออกวันที่1พฤศจิกามาเต็มๆเลย528 825รัฐบาลไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่ได้สูตรนี้ไปจับนะ สำหรับวันศุกร์ที่แล้วก็มานะครับผมเลือกเลขที่ออก16นะครับมานะครับ วันศุกร์นะครับ1661แล้วก็0660ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบจับคู่ในตารางก็ถือว่าเข้านะครับ แอดมินก็จับได้6อยู่นะครับแล้วก็ได้6แล้วก็ได้9จากทางช่องนะครับผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสูตรนี้เข้าดีก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปแอดมินก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับ สำหรับสูตรไหนเข้าดีแอดจะใช้สูตรนั้นต่อนะครับก็มาดูกันนะครับในตารางก็จะมีเด่นๆนะครับก็จะมีเลข6เลข4เลข9เลข0เลข5เลข7แอดมินก็จับคู่นะครับประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเจาะให้ เด่นๆ3คู่นะครับผมคู่หนึ่งก็จะมี3คู่นะครับสำหรับแต่ละตัวตัวเด่นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะตัวที่1เน้นๆนะครับผม สูตรเจาะตัวที่1ก็คือ0นะครับเจาะ0ก็จะเจาะอยู่ประมาณ3คู่นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับสำหรับคนงบน้อยก็จะเจาะให้2คู่นะครับสำหรับเด่น0นะครับ เด่นๆก็จะมี10 06แล้วก็05นะครับ สำหรับตัวเด่นก็เป็น1001นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็เป็น0550สำหรับ06ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับคนงบปานกลางนะครับ ก็มาดูสำหรับตัวที่2นะครับก็จะเจาะอยู่ที่6นะครับ งวดที่แล้วมา2ตัวนะครับ6ก็จะมี68 69 65งวดที่แล้วเข้าตัวรองนะครับก็อย่าลืมลองสำหรับคนงบน้อยก็ 6886 นะครับ 6996 6556 ก็ต้องลองอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางคนงบน้อยก็2คู่นะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมบางทีก็เข้า3ตัวเลยนะครับงวดที่แล้วเข้า2ตัวนะตัวเจาะของเรานะครับ9ก็จะมี90 39 59นะครับก็จะมี90 09 59 95นะครับสำหรับ39ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับ ก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับคัดมาพิเศษเลยนะครับ มาดูชุด3ตัวกันต่อนะครับชุด3ตัวเด่นงวดนี้นะครับ3ตัวนะครับเด่นๆก็จะมี559 069นะครับ068นะครับสำหรับชุดเด่น3ตัวนะครับในงวดประจำวันที่6ธันวาคมนะครับ สำหรับตัวที่4นะครับชุดเจาะ4ตัวนะครับเด่นๆนะครับ ก็จะมี0 0559 1069แล้วก็9068นะครับสำหรับชุดเด่น4ตัวนะครับผมสำหรับชุดเบิ้ลก็จะกันไว้ให้3คู่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับก็จะมี66 99 00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่6ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ3ตัวนะครับจากทางช่องเข้ามาแล้วงวดก่อน12งวดซ้อนนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องนะครับอยากได้สูตรวิ่งบนนะครับอยากได้สูตร2ตัวเน้นๆนะครับอยากได้สูตรเม็ดเดียว นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าอยากสูตรวิ่งบนล่างเม็ดเดียววิ่งบน บนเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนําโชคพอเลยก็ขอให้ FC พี่น้อง มีความโชคดีเข้ามิตรเข้าจำเข้าเหมือนเดิมนะครับขอมีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ